You a fool's gold. Yes, I did. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เรามาดูลำโพงบลูทูธกันอีกตัวครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ C10 นะครับ C10 เชื่อมต่อบลูทูธ 5.1 แบต 800 มิลลิแอม ดอกลำโพงนะครับ 45 มิล 4 โอห์ม 5 วัตต์ ประมาณนี้ อันนี้ใหญ่กว่านะครับ ไอ้ 40 เนี่ยใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้ 1.5 นิ้ว มัน 40 มิล ไอ้นี่ 45 แล้วก็ผมยังหาลำโพงขนาดนี้ไม่ได้เลยเนี่ย แม่งมีแต่ 40 มิล แล้วก็ใหญ่เกินไปเลยอ่ะ ไป 2 นิ้วเลย ไอ้นี่มันประมาณ 1.8 นิ้ว ประมาณเนี้ย 45 มิล 42 มิลน่าจะใส่ได้อยู่มั้ง 45 มิลนะหาไม่ได้เลยครับ 40 นี่ครับ รูปทรงดูก่อนดีกว่า ดูรูปทรงมันก่อน เป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ มีหูหิ้ว มันมีอยู่ 4 สี แดงขาว แล้วก็เหลืองมั่งอันเนี้ย สีทอง แล้วก็ดำ ตอนแรกสั่งสีแดงครับ ที่ร้านแม่งเสือกบอกหมด ก็เลยเอาสีดำมา แต่สีดำมันก็ไม่เชิงดำนะ มันออกเทาๆ ด้านบนก็เป็นตัวปรับวอลลุ่มแบบนี้ เร่งเสียง ลดเสียง เปิด หยุดเพลง เล่นเพลง ข้ามเพลงครับ อยู่ 4 ตุ่มนี้ เปิดจะกดแช่ไว้ ข้างหลังก็มี พาสซีฟ ไอตัวนี้ถ้าเดิมๆ ตู้ก็รั่วนะครับ แต่ ตู้เนี่ยมันจะอยู่ช่วงนี้ มันจะมีน็อต4ตัวตรงนี้ครับ นี่ ไอพวกเนี้ยค่อยๆงัดขึ้นมา มันไม่แน่นหรอก มันเป็นขาล็อกแบบเนี้ย ขาล็อกเหลี่ยมๆ ค่อยๆงัดขึ้นมา มันก็จะหลุด อุดง่ายกว่าไอ้ตัวนี้เยอะ อันนี้ดอกเดิมแม่เหล็กเดิม แม่เหล็กธรรมดาครับแต่ใหญ่มากเลยแม่เหล็กมันนะ เกือบเท่าหน้าดอกเลย นี่ครับอันนี้ผมอุดตู้แล้วนะ เนี่ยถ้าอุดตู้ปิดมันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าอุดดีอะลำโพงมันจะเด้งค้าง อันนี้ก็รั่วเนี่ย แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อุดครับ ถ้าตู้รั่วเนี่ย พาสซีฟข้างหลังเนี่ย แทบไม่เกิดประโยชน์เลย มาฟังเสียงดีกว่า อุดไปแล้ว เสียงก็จะดีขึ้น
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because Of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time.
ก็ประมาณนี้ครับเสียง อันนี้ราคา น่าจะ200กว่าบาทมั้ง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน นี่ครับ100กว่าบาท แต่ตอนนี้มัน200นะครับ ยัง100กว่าบาทอยู่นี่หว่า แต่ร้านนี้มันน่าจะเหลือแค่2สี ราคาอยู่มาเนี่ยครับ190กว่าบาท200ไม่เกิน 300 100กว่าบาทเหมือนเดิมประมาณ200แล้วกัน เสียงก็โอเคอยู่ครับ แต่ผมไม่อยากเสี่ยงเปิดเพลงมากเลย ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่เหลือเลยเพลงนี้โดนแน่นอน
할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. Crazy, crazy.
เดี๋ยวผมหาเพลงครับแป๊บนึง เอาเพลงนี้กัน หวังว่าคงจะไม่โดน ฟังอีกสักเพลงครับ แล้วก็จะปิดคลิปละ เสียงดีอยู่ครับตัวเนี้ย แต่ต้องมาอุดตู้ใหม่นะ มันจะทำให้พาสซีฟข้างหลังเนี่ยทำงานได้เต็มที่ เบสจะออกได้ดีกว่าเก่าหน่อยนึง พอแล้วครับ เดี๋ยวมีคนร้อง เดี๋ยวชื่อเพลงขึ้นอีก พอแค่นี้แล้วกัน เสียงโอเคอยู่ครับ เบสก็ดีในระดับราคา ไม่เกิน 300 นะครับ ฟังได้อยู่ มีตึบๆ ยิ่งดอกใหญ่เบสมันยิ่งออกดีนะครับ ถ้าดอกเล็กๆเนี่ย มันขับเบสออกได้ไม่ดังเท่าไหร่ แต่ก็มีอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ปิดข้างหน้า มันก็จะเป็นลักษณะนี้ มันทำสวยดีนะครับ แต่ผมอยากได้สีแดงเสือกไม่มี ไอ้ห่าครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ